ไปติดตามท่านนายกกันสักนิดไหมคะ
ค่ะท่านนายกบินไปสวิตเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า
ก็ ท่านนายก ไม่ได้บินไปเองนะขึ้นเครื่องนะ
เออ
<laughs> จะเป็นการเข้าร่วมประชุม
ใช่
World Economic Forum นะคะ
ค่ะ
สิบห้าถึงสิบเก้า มกราคมค่ะ ที่สมาพันธ์รัฐสวิสนะคะ เน้นย้ำในเรื่องของศักยภาพความพร้อมของไทยที่จะขับเคลื่อนประเด็นสำคัญสำคัญให้กับผู้นำทั่วโลกนะคะ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยได้รู้นะคะ
ค่ะ
ก็จะไปทำหน้าที่เป็นเซลแมนแหละนะไป
อืม
ประชาสัมพันธ์ว่าประเทศไทยมีความพร้อมอะไรยังไง
หลายๆครั้งนายกบอกว่าก็ไม่ได้เป็นเซลแมนนะ
เอาเหรอ
เออแต่เราเรียกเขาแบบให้เข้าใจง่าย
อ๋อ
เออแต่จริงๆก็คือไปพูดคุยกันกับนักธุรกิจระดับโลกนั่นแหละค่ะใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์แต่การประชุมนี้เขาก็เขาก็ถือว่าเป็นความท้าทายของโลกตอนนี้เหมือนกันนะเพราะว่าผู้นำต่างๆเนี่ยเขาจะมาเจอกัน
อ๋อ ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม
ในรอบสิบสองปีเลยนะคุณ
ใช่ค่ะ
ห่างหายไปนานเหมือนกันนะคะสำหรับการประชุม ดับเบิลยู อี เอฟ Annual Meeting นะคะครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ห้าสิบสี่มีหัวข้อที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันค่ะธีมหลักคือ
ค่ะ
Rebuilding Trust นะคะเน้นการฟื้นฟูความเชื่อมั่นต่ออนาคตและความไว้เนื้อเชื่อใจในสังคมระหว่างประเทศต่างๆเพื่อรับมือความท้าทายของโลกตอนนี้นะคะการเข้าร่วม
ค่ะ
ดับเบิลยู อี เอฟ ของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินครั้งนี้เป็นการเข้าร่วมระดับผู้นำของไทยในรอบสิบสองปีนับตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โอ้นานกว่าหนึ่งทศวรรษอีกนะคะสิบสอง
นานนานนาน
ปีเนี่ยแล้วก็เป็นเยือนเป็นการเยือนภูมิภาคยุโรปครั้งแรกของนายกรัฐมนตรีนับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งบางคนบอกว่าเอ๊ะคุณคุณว่านายกบินไปเมืองนอกบ่อยอ๋ออันนี้คืออเมริกาอันนั้นคืออเมริกาสองรอบสามรอบนั้นแต่อันนี้สหพันธรัฐสวิสนะคะก็คือไปสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะคะโอกาสครั้งนี้นายกก็จะไปตอกย้ำความพร้อมของไทยค่ะ
ค่ะ อเมอเมริกา อันนี้อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่จะร่วมกับ ทั่วโลกในในด้านไหนบ้างโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจแล้วก็ด้านสังคมนะคะแล้วก็ใช้โอกาสนี้พบปะหารือกับเหมือนเดิมค่ะผู้นำทั้งภาครัฐและเอกชนจากทั่วโลกที่มาในงานเดียวกันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามรายการที่ท่านนายกจะเข้าไปร่วมแล้วก็จะมีการกล่าวเปิดนะคะก็เรื่องของการเสวนา
อืม
Country Strategy Dialogue นะคะ
ค่ะ
on Thailand แล้วก็เสนอโครงการ Thailand Land Bridge นะคะที่เรารู้จักกันดีตอนนี้นะคะ
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ
ระนองชุมพรนั่นเองรวมถึงเสวนา Learning from ASEAN นะคะที่จะมีผู้นำไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็เวียดนามกัมพูชาเข้าร่วมด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็จะพบปะ ภาคเอกชนผู้นำด้านเทคโนโลยีโซลูชันต่างๆบริษัทท่าเรือโลจิสติกนะคะด้านการเงินการธนาคารด้านโทรคมนาคมด้านยาแล้วก็วัคซีนด้วยรวมถึง
ค่ะ
แน่นอนค่ะอาหารและเครื่องดื่ม
อ่า
บริษัทธุรกิจ Delivery ตอนนี้เราต้องยอมรับนะว่า Delivery สดใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยผู้บริโภคชอบมาก
ค่ะ
บ้านเราก็ใช้บริการไรเดอร์กันเยอะมากนะคะหลายคนก็อยากจะแบบแหมหรือแม้แต่การส่งของตอนนี้คือคนชอบการส่งของแบบ
เยอะมากใช่
same day นะคะ ก็คือได้รับอย่างรวดเร็วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลดการที่ของจะเสียหายแล้วก็สูญหายด้วยนะคะ ไปดูตรงนี้แหละเอามาใช้กับบ้านเรานะคะ
ค่ะ
พบปะบุคคลสำคัญค่ะ มีหลายคนแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรารอดูกันว่าท่านนายกเศรษฐาทวีสินจะไปพบกับใครบ้างเนาะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ
ค่ะ
การประชุมครั้งนี้นะคะ ก็จะไปเน้นการส่งเสริมการค้าการลงทุน แล้วก็เน้นการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนค่ะ แน่นอนว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ดังนั้นการเปลี่ยนผ่านพลังงานต้องพูดถึงค่ะ การส่งเสริมอุตสาหกรรม อี วี ต้องพูดถึง และก็เกษตรกรรมอย่างยั่งยืนนะคะ
อา
เพราะว่าไทยเนี่ยเราก็มีจุดแข็งเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็การเป็นผู้ผลิตอาหารนะคะ เป็นยังเป็นอาชีพประเทศเกษตรกรรมอยู่
ใช่ค่ะ
ผลิตอาหารตั้งแต่ต้นทางค่ะ อันนี้จะไปสู่ปลายทางได้ยังไงบ้างเนี่ย เราก็ต้องไปนำเสนอเขาให้เขามาสนใจมากขึ้นนะคะ เศรษฐกิจดิจิทัลก็ปล่อยผ่านไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าต้องเชื่อมโยงกันทั้งหมดนะคะ แล้วก็แลนบิดเนี่ยคือเหมือนเป็นพระเอกเหมือนกันที่จะไปนำเสนอหรือว่าไปเล่าให้ผู้นำต่างชาติได้ฟังได้รับรู้ว่าไทยจะทำโครงการนี้นะคะ ก็จะมีผู้แทนระดับสูงจากภาครัฐเอกชนประชาสังคมวิชาการและสื่อต่างๆเข้าร่วมค่ะ
ค่ะ
จะนำผลประโยชน์ต่างๆกลับมาให้พี่น้องชาวไทยอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นภารกิจท่านนายกนะคะ ในช่วง สิบห้า ถึง สิบเก้า มกราคมนี้ก็คือท่านจะไปที่สวิตแล้วนะคะ
ค่ะ